มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกง แรงอยากให้ ไฟฝันหา
โอ้โห ใส่รัวๆอย่างเงี้ย โอ้ยเพคะ เสด็จพี่วันนี้น้องยาจะมาทำแกงมัสมั่น อะไรอะไรเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยตรงห้องหน้าแม่เนี่ยรวมแล้วเครื่องปรุงเครื่องเทศเครื่องสดเครื่องแห้งอะไรอะไรประมาณเกือบสามสิบนะลูกยาวสักขนาดเนี้ยหนูตั้งใจดูนะเทปเนี้ยแม่ตั้งใจทำมากเลยเตรียมตั้งแต่เจ็ดโมงอันนี้บ่ายสามแล้วแม่ยังไม่ได้แกงเลยลูกตั้งใจฟังนะลูกเดี๋ยวแม่จะตีได้อบเชยนี่แหละมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหานี่เมนูเนี้ยถ้าไม่ที่สุดจริงๆนะแม่ไม่เอาออกมาหรอกไม่ใช่ห่วงวิชานะเครื่องมันเยอะจริงๆเครื่องมันเยอะอ่ะเริ่มจากเครื่องเทศเลยนะพริกไทยขาวพริกไทยดำลูกผักชีดอกจันผงอบเชยอบเชยกวานกานพลูลูกจันเม็ดยี่หร่ากะวานเทศโปยกั๊กใบกะวานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเครื่องเทศก้านไอใบเสลดเม็ดขี้ตาหนูลองดูนะลูกต่อจากอันนี้พริกแห้งเม็ดใหญ่ให้สีพริกแห้งเม็ดเล็กให้ความเผ็ดอันนี้ทั้งหมดคือเครื่องคั่วที่จะทำเป็นเครื่องเทศคั่วส่วนเครื่องสดหนูตั้งใจฟังนะมีข่ามีตะไคร้มีผิวมะกรูดมีหอมมีกระเทียมมีรากผักชีมีขมิ้นมีขิงแก่กะปิ
Okay.
ดอกเกลืออันนี้เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่าเครื่องสดแต่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศหรือเครื่องสดแม่จะต้องนำไปคั่วก่อนสูตรของแม่นะต้องนำไปคั่วก่อนก่อนจะมาโขลกเพื่อให้มันหอมอันนี้คือเครื่องแกงทั้งหมดเครื่องปรุงจะมีสามอย่างน้ำปลาน้ำตาลมะขามเปียกน้ำมันพืชสำหรับผัดแล้วมาดูส่วนผสมมัสมั่นไก่ของแม่ไก่มีกะทิกะทิแม่ใช้หัวกับหางนะลูกเดี๋ยวแม่จะบอกเหตุผลว่าทำไมแม่ต้องใช้ทั้งหัวทั้งหางถั่วดิบอันนี้โปเตโต้หอมใหญ่ใบมะกรูดนี่แม่ขอคั่นเวลานิดนึงนะวันนี้แม่เปิดตู้เย็นโอ้แม่เขินมากเลยอ่ะแม่เจอกล้วยหอมอืมนิดนึงเอานะเอานะแกงได้แล้วมันยาวขนาดเนี้ยเรามาเริ่มจากการที่เราจะต้องหั่นเครื่องสดก่อนนี่วันนี้แม่หั่นไว้ให้หนูเรียบร้อยแล้วเพราะทุกครั้งน่ะเวลาแม่ตำน้ำพริกแม่ก็จะหั่นให้หนูดูอธิบายไปด้วยหนูก็ดูย้อนก็แล้วกันนะเพราะว่าเมนูนี้มันยากมากหนูต้องตั้งใจดูอันนี้คือเครื่องสดที่แม่จะนำไปคั่วแม่เตรียมไว้ให้หนูแล้วหนูมาดูเครื่องเทศว่าจะทำยังไงกันบ้างนะเริ่มจากพริกไทยขาวก่อน
Okay.
ต่อด้วยพริกไทยดำ ต่อด้วยอันนี้แม่ต้องหยิบ คือต้องหยิบให้หนูดูว่าอะไรจะคั่วกับอะไรได้ต่อด้วยการพู ต่อด้วยป่วยกัก ป่วยกักนี่นะอืม อบเชยแม่แม่ใช้อย่างป่นแล้วเพราะว่าแม่ให้เกียรติตำจริงๆแล้วต้องเอาเนี่ยไปไปคั่วเอาทำให้ก็ได้ตำให้ก็ได้ เออมันมีอีกอย่างหนึ่งนะลูกลูกเอ็นแต่แม่หาซื้อไม่ได้เขาบอกมันหมดแม่ก็เลยไม่เอาละไม่ทำไม่ใส่ละอันนี้ลูกจันนะลูก อืม กวานเทศลูก กวานไทย กวานกวานไทยเนี่ยที่จันทบุรีหอมกว่าเพื่อนส่วนสงสัยใช่ไหมยี่หร่ากับลูกผักชีทำไมแม่ยังไม่ใส่ลงไปพร้อมกันหนูต้องแยกออกนะเพราะว่าอันเนี้ย เวลาที่เราไปคั่วมันจะสุกง่าย แยกสองอย่าง เดี๋ยวเราไปคั่วเครื่องเทศกับเครื่องสดกันก่อนที่จะมาโขลกไปไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคั่วเครื่องเทศกันนะว่าคั่วอะไรก่อนและหลังทำไมแม่ถึงต้องคั่วอันนี้ก่อนทำไมต้องคั่วอันนั้นด้วยเยอะแยะแม่ลืมเนื้อลูกจันทร์
Okay.
ลูกจันทร์พริกแห้งเม็ดใหญ่พริกแห้งเม็ดเล็กแม่จะคั่วแล้วนะทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นเนื้อแข็งเนี่ยใส่ลงไปพร้อมกัน เปิดไฟอ่อนๆนะลูกนี่อ่ะคั่วไป รักไม่รักรักไม่รักมันก็ยืนคั่วอยู่อย่างเงี้ยจนไฟจะหอม หอมยัง จากนั้นใส่เม็ดยี่หร่ากับลูกผักชีไปเลยเนอะ
Okay.
ใส่พริกลงไปเลยจ้า หอมแล้วฉุนแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปโขลกกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาคั่วเครื่องสดกันใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง ใส่ข่าลงไป ใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันเครื่องสด เสร็จแล้วจ้า หอมแล้ว แล้วก็ใส่ดอกเกลือลงไปนะลูกจริงๆก็ต้องใส่ตั้งแต่แรกแล้วแม่ลืม เขาแก่แล้วลูก แล้วเราก็นำสิ่งที่เราคั่วไปโขกนี่คือในส่วนของเครื่องแกงแต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะหลังจากโขกแล้วแม่จะต้องเอามาทำอะไรอีกเดี๋ยวมาดูกัน ช่วงที่เราคั่วอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วเพื่อรอจะโขกเราก็มาตุ๋นไก่กับหางกะทิไว้
Okay.
ไก่เปื่อยพอดีแม่ก็โขกเครื่องเทศกับเครื่องแกงเสร็จผัดเสร็จแล้วค่อยมา <laughs> โอ๊ย อธิบายยังยากเลยปวดตะหมอง หางกะทิจ้าหนูก็ใส่หางกะทิลงไปเลย หมดนี่ ไก่ใส่ลงไปเลยจ้า เนี่ยแค่นั้นอ่ะ จะได้สุกไวๆดอกเกลือจ้าไปแล้วตุ๋นมันไว้อย่างเงี้ยนะไปโขลกเครื่องแกงกันลูกมาถึงเวลาโขลกแล้ว หนูโขลกเครื่องเทศก่อนนะลูกเครื่องเทศที่เราคั่วน่ะหนูก็เขี่ยพริกเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งพริกใส่ที่หลัง
Okay.
แม่แนะนำนะเครื่องเทศเนี่ยต้องโขลกตอนที่มันร้อนๆเราคั่วลงมาใหม่ๆนะใส่โคกโขยกโขยกแป๊บเดียวสบายใจแต่ถ้าหนูปั่นนะอารมณ์มันไม่เหมือนกับโขกต้องใช้โขกนะมันจะหอมปั่นนะมันถูกตัดเป็นท่อนๆเงี้ยกลิ่นมันไม่แตกขยันกับมันหน่อยลูก อืมแรกและเดี๋ยวก็ใส่เครื่องสดลงไปที่เราคั่วเมื่อกี้อ่ะตำรวมกันลูก ประมาณนี้แล้วหนูก็ใส่เครื่องสดลงไปเลยลูก แล้วหนูก็โขลกรวมกัน จากนั้นเราก็ใส่นี่ลงไปลูก โอ้ยตายแล้วไก่สุกประมาณห้าสิบเดี๋ยวเราไปมาเอามันฝรั่งใส่รอไว้ก่อน ทุกอย่างมันจะพอดีลูกหนูต้องทำอย่างนี้นะลูก
Okay.
มันฝรั่งมันสุกยากเราก็จะต้องตุ๋นไปกับไก่ แต่จะใส่ไปตุ๋นไปพร้อมไก่ไม่ได้นะมันฝรั่งมันก็จะเละอีกโอ้เยอะอะเรื่องอะ ไฟกลางนะลูก นี่นะละเอียดขนาดนี้นะลูกแล้วหนูก็ใส่กะปิลงไปได้เลยจ้านี่ กะปิเนี่ยสำคัญนะห้ามลืมนะไม่มีกะปิเนี่ยไม่ได้นะไม่อบไม่อวนนะกิน แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะแล้วก็ตำไปเรื่อยๆลูกตำให้มันเข้ากันแม่จะเอาถั่วไปใส่ไอ้นี่แล้วนะก่อนจะผัดอ่ะ แม่จะเอาถั่วไปใส่ไก่ของแม่แล้วนะ
Okay.
ถั่วไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดเครื่องแกงกันว่าผัดเครื่องแกงยังไงให้แตกมันแล้วก็สีสวย นี่เลยหนูก็ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนเลยนะ ใส่ลงไป หนูคั่วนะลูกเอาไฟอ่อนๆนะลูกนะผัดไป เห็นไหมคั่วเครื่องเทศแล้วก็ต้องมาผัดเครื่องแกงอีกนะไม่ใช่ง่ายๆนะจากนั้นหนูก็ค่อยๆละเมียดใส่หัวกะทิลงไปนะ อย่าใส่ไปเลยทีเดียวไม่ได้นะลูกค่อยๆใส่ไปค่อยๆผัดไป ถ้าหนูใช้กระทะทองเหลืองหนูต้องใช้ความไวหน่อยนะ เพราะว่ามันร้อนไวลูก ผัดไปผัดไปผัดไป อย่าเปิดไฟแรงนะเวลาที่ผัดเครื่องแกงอ่ะหนูห้ามเปิดไฟแรงนะลูก ช่วงที่ผัด หนูใส่น้ำปลาไปด้วยนะแป๊บเดียวมันจะแตกมันสวยงาม
Okay.
นี่ให้จะพ่งใส่น้ำตาลนะใส่น้ำปลาไปอย่างเดียวก่อนอุ้ยออกดุไงไม่รู้ ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้าอุ้ยร้อนเมื่อกี้ใส่น้ำปลาแล้วน้ำตาลแล้ว มะขามเปียก เรื่องราวเยอะแยะมากขนาดเนี้ยเครื่องเทศก็เยอะถ้าหนูขี้เกียจทำหนูสั่งเครื่องแกงแม่เลยนะโอ้โหรับรองครบสูตรอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยโขกมือทำทุกอย่างอย่างนี้เลยเดี๋ยวแม่จะขึ้นหน้าจอไปให้นะลูกสั่งมาเลยนะรัวๆเลยนะมัสมั่นแกงแก้วตาเนี่ย ให้มันได้ประมาณนี้นะเหงื่อแม่เนี่ยนะลูก ให้มันได้ประมาณนี้นะอันนี้นะมันแตกมันประมาณนี้นะลูก
Okay.
หนูก็ไปเอาในส่วนที่หนูเคี่ยวไว้อะลูกเนี่ยมาเทใส่รวมกันแล้วก็เคี่ยวไปอีกประมาณสิบห้านาที กระวานนะลูกลูกกระวาน อบเชยลูก ใบกระวานลูก ตุ๋นไปเรื่อยๆลูก ใส่หอมใหญ่ไปเลยจ้า หอมใหญ่จ้าหอมใหญ่หอมเล็กไม่ได้นะต้องหอมใหญ่ ก่อนขึ้นก็ใบมะกรูดนะลูกสวยงามหอมด้วยจบจบ จากที่แม่รอคอยมาเวลาหกชั่วโมงครึ่งหลังจากนั้นแม่จะชิมแล้วนะ ไอ้ตายแล้ว หยิบกระวานเทศมาตกใจหมดเลยโอ้หิวจนหน้ามืดตามัวลูกกินแล้วนะเอาได้ยังอะ เอาแล้วนะ เอายัง โอ้มันฝาล่างก่อนเลยมันฝาล่างก่อนเลย จากนั้น ไก่ค่ะไก่นี่ รออะไรชิมสิคะโอ้ยอยากบอกว่ารักเธอจังเลยนี่ จะเป่าคาถาลงนะหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกอง ทำก็ลีลา อร่อยมาก มันฝรั่ง โอ้โหมันครบเครื่องจริงๆเลยหอมเครื่องเทศเนี่ยละมุนในช่องปากแม่เนี่ยเมนูนี้นะเขาถึงบอกว่าที่คนไทยเอามาเป็นของไทยเราเนี่ยอย่างนี้เลยจากเครื่องเทศของเขาเอามาผสมกับสมุนไพรไทยเราออกมาเป็นอย่างนี้รสชาติมันมาสามรสเลยเปรี้ยวเค็มหวานมันมาพร้อมกันมันแรงแข่งกับเครื่องเทศเลยถ้าหนูไปกินอะไรที่มันเบาๆซอฟๆมันไม่ใช่ต้องอย่างนี้เลยสูตรต้องอย่างนี้เลยครบนะเมื่อกี้เนี้ยเยอะขนาดไหนหนูคิดดูไปลองทำกันดูนะลูกยากหน่อยหนูก็ต้องลองดูนะหนูขอมาแล้วหนูตั้งใจนะลูกเพราะแม่ตั้งใจทำมากเลยได้เคล็ดลับดีๆจากแม่ไปแล้วได้
Okay.
เทคนิคดีๆจากแม่ไปแล้วอย่าลืมแม่นะดูกันบ่อยๆอ่ะหนึ่งกวานดูที การภูดูทีนึงนะดูวันละ <laughs> ดู ดูวันหนึ่งก็ดูกวานอีกวันหนึ่งดูการภูอีกวันดูลูกจันลูกอินอะไรก็ดูกันไปอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้า แล้วก็อย่าลืมฝากน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีเอาอันนี้ไปด้วยนะคนมองเยอะเลยแม่รู้นะคิดอะไรอยู่ไปแล้ว ต้องฉุยฉายออกไปด้วย ไฟไหม้หอยแมงภู่ไปแล้ว